เจ็ด ข้อดีที่คุณจะได้เมื่อคุณคุมอาหาร เมื่อคุณเป็นผู้ป่วยโรคไตเสื่อม การคุมอาหารมีความสำคัญต่อผู้มีภาวะไตเสื่อมเรื้อรังเพราะจะช่วยให้ หนึ่ง ชะลอความเสื่อมของไต สอง ยืดระยะเวลาที่จะต้องล้างไตหรือการฟอกไตให้ช้าลง สาม ลดภาระการทำงานของไตในการขับถ่ายของเสีย สี่ ทำให้ไตในส่วนที่เหลืออยู่ไม่ทำงานหนักเกินไป ห้า ลดการคั่งค้างของเสียที่เกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารปกติ หก ป้องกันภาวะการขาดสารอาหาร เจ็ด ช่วยทำให้คนไข้มีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยังไงอยากให้ทุกท่านนะครับได้ศึกษาการคุมอาหารนะครับและจะช่วยชีวิตของคุณนะครับห่างไกลการฟอกไตครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับเมนูอาหารฟื้นฟูไตซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน สี่สิบห้า สูตรและเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต สิบห้า สูตรด้วยกันและเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ ห้า สูตรด้วยกันนะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไตถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับคลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับและสั่งซื้อครับทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ